ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
พี่เปิ้ล
ค่ะ
วันนี้ fitting ชุดอะผมยังไม่รู้เลยพี่ซันบอกผม
อืม พี่สัน
ผมพิมพ์อย่างเดียวไม่ได้คุณต้องโทรบอกด้วยผมดูอะไรมากมาย
อ๋อค่ะค่ะขอโทษขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
그러니까 어제 톡 으 로
7 โมงเช้านี่ผมต้องมาวิ่ง
보내놨 는데 오늘 피팅 있 다고.
เฝ้านู่นเฝ้านี่
근데 찰리는
แล้วก็นอนตอนเช้า
던 것 같아요. 그래가지고
โอเคค่ะ
나는 톡만으로 부족 하다.
เดี๋ยวเขาวหน้าเปิ้ลจะโทร
전화로 도 말해줘야 된다.
ผมลืมพี่ซันบอกว่ามีตอนบ่าย
<laughs> 그래가지고 언니가 아 미안.
3
<laughs>
หรอพรุ่งนี้เราร้องเพลง2เพลง
พรุ่งนี้ร้องเพลงสองเพลง
Tomorrow we sing a song two song name
ทะเลสีด
ทะเลสีเด
ทะเลสีแดง
and กระทาหัน
จริง
จริง
You alone?
No
ส
สู้ๆ
Today, tomorrow อร่อยอร่อย
อะไรวะ
ำอร่อย
Tomorrow อร่อยอร่อยก็คือพรุ่งนี้เราจะไปกินข้าวอร่อยอร่อยกันด้วยเนี่ยเรามา sample เพลงหน่อยดีกว่า
Sample?
กระทันหันเริ่มยังไงนะ
음, 뭐더라? 음, 블랙
อันนั้นมันฮุก
จริง
โอ้โหอ้อม
สิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับฉัน
นี่ชาลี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 
แปลกแต่จริง
ชาลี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  โอ้โห หล่อพอแล้วนะตรงนี้แหละมา
You
วันเดือนปี
또
ไทยแลนด์อ่ะ
가면 름
Korea อันน่าดูเซ็ตเย
Yes. 하나 둘 셋.
ไทยแลนด์เป็นวันเดือนปี
One done fit two
ไม่แล้วเสียงมันจะตีกันมากได้เหรอ
가민 름
คาราโอเกะปะเนี่ยคุณอ่ะ โอ้โหคุณเบสนี่เขาจะซ้อมร้องเพลงกันคุณไม่เปิดคาราโอเกะแล้วผมจะร้องยังไง มันไม่ได้
노래 연습하 자 고 그래
คาราโอเกะดิครับ
아,
서 노래방처럼 그 렇게
오 케이 ค่ะ 근데 기억이 안 나는데. 오케이, 해볼게요.
กามินจะพยายามนะคะจะจำไม่ได้
<laughs> 하면 또 기억날 거예요. 이게 뭐야?
ลาลาลา
이거 아닌 것 같은데?
แปลกแต่จริง สิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับฉัน มันเป็นรักที่กระทันหันไป แต่จะมองยังไงเธอก็ใช่ คนเดียวที่ฉันรอ
แปลกแต่จริง สิ่ง
บอกฉัน
ช่วยด้วย
บอกกับฉันว่าเธอทำ
ฉัน ทำได้ยังไง เปลี่ยนคนที่เคยปิดหัวใจ 맞아요?
ให้รัก
이제 이 음악
บอกตรงๆตั้งแต่วันที่ได้พบเธอ
음이 달라 서
ตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าเธอชื่ออะไร
ใจข้างในเคย
ใจข้างในก็ยอมแพ้ แม้เธอไม่เคยบอกว่าเธอคิดกับฉันได้ยังไง
กับฉันได้ยังไง เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดเป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิดแค่ได้รักเธอเธอไฟ
จะถูกหรือผิด
Your part.
ห้ามใจอย่างไร
ก็
ก็
ห้ามใจไว้ไม่ได้
ห้ามใจ
เป็นครั้งแรกที่มันรัก
เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิด ไม่สนว่าตอนสุดท้า
ไม่ คนสุดท้ายฝ
ย จะถูกหรือผิดแค่ได้รักเธอต่อไป
น ก็ต่อไป เพราะทำยังไง ก็เป็นความจริงของนา
แสดงความจริงของใจ ที่ฉันมีต่อเธอ
이 버 전이 아닌 것 같아요. 너무 느려 요.
บอกเขาว่าไม่ได้ดีทั้งคู่
เขาบอกว่ามันไม่ใช่เวอร์ชั่นที่เคยร้องอะไรเงี้ยค่ะไม่ชิน
버전이 니 slow.
มี
<laughs>
หมียังไม่อยากลงน้ำ
นี่น่ารัก
พูดถึงหมี
หมีกินน้ำไปเลย
อะไรอะไรจังเลยเว้ยเฮ้ยน้ำที่นี่อร่อยเว้ยแกรบแกรบแกรบ
아 니 오라워러
แกรบแกรบฮ่าอร่อยอร่อยอร่อยน้ำธรรมชาติแกรบแกรบเฮ้ยไปดีกว่าเฮ้ยไข่สวย
เหมือน
หมี
เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิด เป็นครั้งแรกที่ไม่สน
ครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิด
ว่ามันจะถูกหรือผิดแค่ได้รัก
แค่ได้รักเธอต่อไป เพราะทำยังไง
ตับ เล่นน้ำอะไรเนี่ย
ร้องเลย
อ่ะ
ร้องเลย ไม่คิดจะขายอยู่แล้วร้องเลย
แสดงความจริงข้างใน
จริงข้างใน
ที่ฉันมีต่อเธอ
ต่อเธอ
กดในตะกร้าเลยค่ะครีมนะคะ1แถม1นะคะจาก600 บาทเหลือ255 บาทนะคะคู่นี้นะคะ บอกเลยได้ทั้งครีมได้ทั้งโทนเนอร์นะคะแล้วก็ใครที่เป็น FC พี่กามินจะได้รูปโพลารอยด์ไปด้วยนะคะรีบกดตะกร้าได้เลยเป็นตะกร้าที่คุ้มที่สุดจาก600เหลือ255
ขอบคุณค่ะ
บาทแล้วก็ได้รูปไปด้วยอันนี้คุ้มจริงๆแล้วไม่ได้แค่แบบอย่างเดียวซ้ำกันนะคะได้2อย่างใช้งานได้2แบบเลยนะคะได้ทั้งบำรุงนะคะแล้วก็ได้เช็ดคอเช็ดผิวกายนะคะกดในตะกร้าเลยจ้าส่วนน้ำหอมนะคะถูกกลิ่นนะคะเลือกกลิ่นได้จาก300เหลือ244 บาทค่ะเลิศเลิศเลิศกดอ่ะลองต่อ ลองสิ
ตอนนี้
ลองเลย
สองกว่า
ทะเลสีดำ ไม่มีแสงไฟ
เปลี่ยนมูดไม่ได้
<coughs> มองไม่เห็นทาง
ทีมงานเขาก็ใจสู้นะ
เธอกลัวหรือไม่
เปลี่ยนมูดไม่ทันใช่ไหมกามิน
ได้ยินเสียงเธอ จะกลัวอะไร จับมือฉันไว้ ฉันก็อบอุ่นหัวใจ ตึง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 
เธออาจเหน็บหนาวทุกคราวที่เจอคลื่นลม
ตึงก็คงใจฉันได้ความอบอุ่นของเธอ
อาจมองไม่เห็นเส้นบนขอบฟ้าไกล
ยังมีเสียงดังดังจะคอยนำทางให้เราก้าวไป
เธอแน่ใจ
ใครทำ
ฉันแน่ใจ
ใครทำกับหนูในไลฟ์แบบนี้ได้ยินเสียงหนูเข้าไหม ใครเอาไอ้หมีมาใส่หนู
<laughs> ไอหมีมา หมี
ใคร
ไม่เอา
ไอ้หมี มึงจะ
ไอหมีมันเข้าไลฟ์ด้วย
เอาใช่ไหมหมี
โอ้ย
ทะเลสีดำ
พี่ตอนหนูพูดเสียงเข้าบ้างยัง
เอ๊ะ
เข้าดิ
จะได้ขาย
ขายเลยตับไม่มีใครว่าตับ
ไม่แล้วเมื่อกี้พูดไปเสียงไม่เข้าอ่ะ
เออไม่เข้า
พี่แตะโกนตั้งนานอ๋อ
อ่ะสงสารตับ
เออ
ไม่ พูดไปดิ
ขอบคุณนะ
เออ อ่ะขายของ
กดในตะกร้าเลยลูกพี่วันนี้นะคะโปรที่คุ้มที่สุดคือตะกร้าหนึ่งหรือเปล่าจ๊ะคือตะกร้านี้อันนี้แนะนำคือสำหรับใครที่แบบว่าเป็น FC แล้วก็คุ้มนะคะแล้วก็อยากบำรุงผิวนะคะเหมือนแบบ 2 in 1 เลยก็คือจะได้ทั้งโทนเนอร์นะคะแล้วก็จะได้ครีมนะคะไปบำรุงผิว
<laughs>
เหมือน
ไม่ได้บอกแค่ดีดีบอกแล้วให้ฟังคือเกือบที่มันยังมีอีกที่หนึ่งนะผมจะบอกให้เฮ้ยไม่ได้ตัวนี้ดีอย่างเดียว
แบบนี้ด้วย
นี่ทิ้งแล้วก็ดีโอล่าเนี่ยไปกินนี่มันก็คงใจเฮ้ยแต่ว่ายังไงแต่ไม่เคยเห็นเลย
เหมือน
เอาขายต่อ
เอ้ยเป็นเอาทำไมมาด้วยดิเสียกูก็ไม่มีอยู่แล้วกูเป็นหมาอีก
มีอยู่ อ่ะ
โอ้โห
ขายต่อดิ
ไลเนี่ยไลสุดท้ายเธอเลิกเอากูไปคู่ไปพ่วงเธอ
เออเอาขายของต่อ
ซื้ออันนี้ว่าจริง
<laughs>
จะกลับบ้าน ยุงกัด
ขอบคุณที่ช่วยสมัคร
ยุงกัดกูอยากกลับบ้าน
ตัวเปลี่ยนนี้ยุงมันกัดอีกเหรอ อ่ะขายของ
ซื้อเสร็จยัง
ซื้อเสร็จแล้วคือทุกคนเนี่ยน่ารักมาก
น่ารัก
กูไม่ไหว
FC ผมน่ารักว่าตับ
จริงๆ
เออนะเบื่อฉันก็
เอาเสียงหายไปไหนวะ
เดี๋ยว เดี๋ยว แบ่งส่วนต่างให้ไปซื้อยาแก้ไอด้วย
อะไรเดี๋ยวผมไปซื้อยาแก้ไอให้เอาแบบถูกสุดนะ
ทำอะไรก็ทำเดี๋ยวพี่แน็กหนูไม่ได้คาดหวังอยู่แล้ว
อ้อมอ้อมซื้อยาแก้ไอถูกๆให้หน่อย
ขอบคุณนะครับ
อืม
ที่แดกสั่ง
อืม
ขอบคุณนะครับผม
อืม
อย่าลืมนะคะ
산 거요 อ๋อ
ตะกร้านี้คุ้มที่สุดเลิศ
เฮ้ยไม่ต้องซื้อแล้วเดี๋ยวไปพักผ่อนก็หาย
ไม่ต้องซื้อแล้วอ้อมไม่ต้องซื้อแล้ว เป็นไรโทษพี่แน็ก
ไม่ดีกว่า
ตับ
ไหม ความเข้มข้นนี้ คือใครซื้อไปจะรู้สึกว่าคุ้มค่ามาก แล้วก็ใช้นิดเดียวใช้ได้นานนะคะ ทาเช้ากลางวันเย็นหรือว่าก่อนนอนได้เลย
หอม
เลิศเลิศ ป้าขอบคุณนะพี่
ทีมงานพี่แน็กไม่ได้ใจดำเหมือนพี่แน็กนะ
Propolis
ตัวกูเบ้อเร่อเลยให้กูเม็ดเดียว ขอบคุณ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 ที่ยังให้ เออ
เฮ้ยช่วงนี้เลี้ยงลูกเป็นไงบ้าง
จริงๆก็น่าจะบอกว่าติดงานเนี่ย ติดเลี้ยงลูก
เออ
ไม่คิดว่าเจอยังนิสัยเหมือนเดิมไง
ลูกเหรอ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ